This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
พาทุกท่านไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น2โซนกรุงเทพและภาคกลางครับ เป็นเกมการแข่งขันที่สนามศุลกากรลาดกระบัง 54 ครับ เจ้าบ้านศุลกากรยูไนเต็ดเปิดบ้านพบทางด้านเสือรังสิตครับรังสิต FC ในเลกแรกนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี่เสมอกันมา0-0นะครับ เริ่มเกมครับเป็นทางหน้ารังสิตครับ เริ่มบุกก่อนจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วจังหวะได้ลุ้นแรกนี่ต้องบอกว่าเกือบจะได้ประตูขึ้นนำเลยครับ จังหวะลองยิงไกลลูกนี้ของวิชิชัยช่วยศรีนวลแม่ชนคานครับ โอ้ เกือบ40กว่าหลาครับ วิชิชัยยิงไกลแล้วทางด้านสาวิทขำเปี่ยมปล่อยบอลลอยผ่านมือชนคานครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำครับ หลังจากนั้นทางด้านศุลกากรได้ลุ้นบ้างครับโอ้โหจากภาคภูมิศรีชัยครับยิงลูกนี้ สุรศักดิ์โมอุ่มนี่ยังปัดบอลทิ้งพ้นเสาสองไปได้ครับ หลังจากนั้นเป็นเจ้าบ้านได้ลุ้นอีกครั้งครับจากฮอสซานีโปย่าหลุดเข้าไปแต่เจ้าตัวยิงเบาครับสุรศักดิ์โมอุ่มนี่ดักทางรับไว้ได้สบายเลยลูกนี้ ช่วงท้ายครึ่งแรกครับรังสิตได้ลุ้นและน่าจะได้ขึ้นนำจากลูกยิงไกลของวิชิชัยอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเวียงซ้ายลูกนี้ผ่านสาวิตไปแล้วครับ ไปเฉียวเสาออกหลังครับจังหวะยิง2ครั้งของวิชัยชุศรีนวล หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับจบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ กลับมาสู้กันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลัง รูปเกมต้องบอกว่า ยังคู่ขี้สูสีกันครับจังหวะครอสเข้ามาลูกนี้ก็ สุรศักดิ์รับไว้ได้ไม่พลาด จนมาถึงช่วงนาทีที่60ครับจังหวะสวนกลับแล้วก็เป็นทางด้านกิติศักดิ์โฮชินครับ โอ้โหเติมขึ้นมาโล่งๆทางด้านซ้ายครับ แล้วก็ยิงเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ 1-0ครับทางด้านศุลกากรยูไนเต็ดขึ้นนำหลังจากนั้นได้ลุ้นอีกครั้งครับทางด้านนวพลศรีประทีปครับตัวสำรอง ยิงไกลลูกนี้ก็เหินข้ามคานออกหลังไปนิดเดียว สกอร์ตกเป็นรองนี้ต้องบอกว่ารังสิตก็ไม่ใช่ว่าจะยอมนะครับหาจังหวะลุ้นทำประตูเป็นอีกครั้งครับวิชิชัยลองยิงไกลแต่หนนี้นี่ต้องบอกว่า พลาดเป้าไปไกลครับ หลังจากนั้นนี่ต้องบอกว่าพยายามอย่างสุดฝีมือแล้วครับแต่ไม่มีประตูตีเสมอสำหรับทีมรังสิตครับหมดเวลาการแข่งขันบุกพ่ายทางด้านศุลกากรยูไนเต็ดไป0-1ครับ